สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเช้านะครับหุ้นไทยเช้าของวันที่นะครับของวันที่ วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับสีส้มสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ อ่าครับอ่า ดอกเช้านะสิบโมงห้านาทีราวๆนี้แหละครับประมาณนี้สิบโมงห้านาทีนะครับรอบต่อไปก็รอบเที่ยงรอบบ่ายรอบเย็นนะครับวันละสี่รอบเลยนะกดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้นะครับ อ่ากดติดตามไว้ มีข่าวจะมาบอกนะว่า ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ จะมีไลฟ์สด ช่วงสองทุ่มนะ ใครว่างก็แวะเข้ามานะครับ จะเริ่มวันไหนก็ยังไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนนะเริ่มวันไหนไม่รู้ไลฟ์สดอันนี้จะเป็นไลฟ์สดไม่เกี่ยวกับเลขนะ จะเป็นไลฟ์สดเกี่ยวกับคำถามทั่วไปที่อยู่ในช่อง vip tammada เนี่ย ว่าเป็นยังไงถามว่ายังไงก็จะตอบกันสดๆเลยนะครับตอบกันสดๆเลยนะครับใครถามว่าอย่างหุ้นรอบนี้ทำไมถึงออกเวลานี้หรือทำไมเลขออกเวลานี้หรือยังไงคำถามทั่วๆไปนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วนะครับอ่าแต่ทำไมมันมันไม่ยังไม่ไปหาเวลาแจ้งมาอะไรๆประมาณนี้หลายๆอย่างนะอ่าให้ถามมาได้นะครับก็จะเป็น ไลฟ์สดที่ แบบสอบถามทั่วไปนะครับ ยกเว้นการเมืองไม่ให้ถามนะครับอย่างอื่นถามได้หมดปัญหาหัวใจปัญหาอะไรได้หมด อาจารย์สามารถถนัดมากปัญหาหัวใจอ่ะ <laughs> เอามาดูกันนะครับ <laughs> มาดูกันเอา โอ้ย โอ้ย <laughs> แหมพูดถึงปัญหาหัวใจสะดุดเลย <laughs> อ่าครับมาดูกันเลยนะครับ บังไหม ไม่บังหรอกไม่ใช่แขกอ่ะ บังไหมบังไหมไม่บังมันไม่ใช่แขก <laughs> ไม่ใช่แขกอิสลามไม่บังได้ยังไงเล่า อ่าไทยเช้านะครับเด่นเน้นบนนะศูนย์หนึ่งสองสามนะ จะทำวิธีนี้นะเน้นบนนะครับบนต้องมาละศูนย์หนึ่งสองสามตัวหนึ่งหรือสองตัวล่ะเพียงแต่ว่าอาจารย์จะเลือกถูกหรือเปล่าเท่านั้นแหละอ่า ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเขาว่าใหม่ หนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งนะครั ถ้าสองมาก็ อ่า สองสาม สองสี่สองห้า สองหกนี่แหละอาจจะวินกันนะครับวินกันนะอ่าประมาณนี้นะครับให้ให้ให้พิจารณาดูนะ วินกันชอบมาเนี่ยเนี่ยวินพวกนี้มันจะจับคู่กันเองแหละประมาณนี้นะครับเอามาดูตรงนี้ค่ะนี่ ขยายตัวใหญ่ๆหน่อย โอ้ใหญ่เกิน มันล้นจอเลยอ่าครับ อ่าขอเน้นที่ไหนค่ะนี่ เอาห้อยอุ้ย ปากกาหล่น อืมศูนย์ เน้นที่หนึ่งนะ เน้นที่หนึ่งนะครับ อืมครับ สี่ห้าหกอ่าเน้นตรงนี้อ่าครับตามนี้นะครับ ครับโอเคครับอ่าจบแล้วเรียบร้อย อ่ามาดูเน้นๆกันค่ะเนี่ยใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับมันจะมาหนึ่งตัวในนี้นะหรือสองตัวนี่แหละอาจารย์ขอเน้นที่หนึ่งแล้วกันนะครับตรงตรงนี้นะครับจดเอานะครับใครชอบก็จดเอาวินนี่น่าสนใจนะวินบนนะอ่าวินบน น่าสนใจครับตามนี้นะครับชนชอบค่อยจัดนะ ครับขอบพระคุณมากๆนะครับอย่าลืมกดติดตามนะกดติดตามกดถูกใจนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับจดเอาครับในเวลา สามชั่วโมงนะจดทันไหมสามชั่วโมง อืมสามชั่วโมงทันบ่ จดนะครับจดไปนะ
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all
อ่าโอเคนะครับตามนี้นะขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี ไม่เจ็บไม่จน มั่นคงมั่งคั่งมั่งมี ครับสวัสดีครับ